เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา พุทธบุตรธรรมยาตราจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ รูป พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนผู้มีบุญจำนวนมาก เดินทางหลั่งไหลมาทั่วสารทิศ เพื่อมาประกอบพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี
รวมใจเรา
สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร
เหล่าลูกหลานทั่วโลกล่า
ในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์
ที่ศรัทธาในธรรม
พระมงคลเทพมุนีสด
ที่งามใส
จันทสโร
ธรรมกายวิชาแก้วอจินไตย
พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถานเจ็ดแห่งปีที่ สิบสอง
ที่ท่านใช้
อนุสรณ์สถานลำดับที่ สาม สถานที่เกิดในเพศสมณะ ณ วัดสองพี่น้อง พระอารามหลวง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยได้รับความเมตตาจากพระปริยัติวรคุณ เจ้าคณะอำเภอสองพี่น้อง เจ้าอาวาสวัดสองพี่น้องพระอารามหลวงเป็นประธานสงฆ์
บูชา พระมหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี
และได้รับเกียรติจากนาง
สายวิปัสสนา
อภิญญา เอี่ยมอัมพา
ผู้เป็นที่เคารพ
รองผู้ว่าราช
ถึงสามสิบเอ็ด
รองผู้ว่าจังหวัดสุพรรณบุรี
มกราคม
เป็นประธานฝ่ายฆราวาส
พุทธศักราชสองพัน
กล่าวเปิดงาน นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากนายภูวนาถ จารุภูมิมิก นายกองค์การ
พุทธกาล ขอให้แผ่นดินแห่งนี้
บริหารส่วนตำบลต้นตาล
ขอให้แผ่นดินแห่งนี้จงเจริญรุ่งเรืองจงเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์สว่างไสว
จังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวต้อนรับ และนางจันทิราเคหนาคผู้อำนวยการสำนักงาน
รุ่งโรจน์สว่าง
พระพุทธศาสนาจังหวัดสุพรรณบุรีได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโภชนียกถา ก่อนที่จะได้นำผู้แทนคณะสงฆ์จุดประทีปโคมเอกเป็นปฐมฤกษ์ตามด้วยคณะเจ้าภาพ พร้อมกันนี้คณะพุทธบุตรธรรมยาตราจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ รูป และพุทธศาสนิกชน ก็ได้จุดประทีปด้วยความพร้อมเพรียงกัน ด้วยจิตอันเลื่อมใสในพระรัตนตรัย และระลึกนึกถึงนึกถึงคุณธรรมคุณวิเศษของพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร หนึ่งโคมประทีปที่สว่างไสว เปรียบดังหนึ่งดวงใจของเหล่าศิษยานุศิษย์ที่ได้น้อมถวายความกตัญญูบูชาธรรมแด่พระผู้ปราบมาร ด้วยหัวใจที่เคารพบูชาท่านอย่างสูงสุด และจะตามติดท่านสร้างบารมีจนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรม
ผมในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เอ่อเป็นเจ้าของพื้นที่ก็รู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้ ถามว่าการธรรมยาตราในครั้งนี้เราได้อะไร นะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าทุกท่านที่มาร่วมงาน ทุกคนอิ่มเอมไปด้วยความสุข อิ่มเอมไปด้วย บุญใหญ่ในครั้งนี้ผมผมเชื่อได้เลยว่า มันมีไม่กี่ครั้งครับที่พระสงฆ์จำนวนเป็นพันๆรูปจะมารวมตัวกัน แล้วก็มีการสวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลกับทุกคนที่ได้เข้ามาร่วมงานในงานนี้ ส่วนที่สองที่ตามมาก็คือ ผลประโยชน์นะครับผลประโยชน์รายได้ของพี่น้องชาวตำบลต้นตาลของผมทุกคน happy มีความสุขเพราะว่าทุกคนได้ออกมาค้าขายทุกคนได้ออกมาใช้รถซาเล้งขับรับคน จากที่ว่าพวกเขาอยู่เฉยๆไม่มีรายได้แต่วันนี้ทุกคน happy มีความสุขแล้วชาวบ้านของผมบอกว่านายกทำยังไงจะให้มี งานบุญแบบนี้ทุกเดือนหรือว่าทุกอาทิตย์ผมบอก อันนี้ถ้าเป็นไปได้น่าจะดีมากๆนะครับจับจ่ายใช้สอยถามว่าเศรษฐกิจเท่าไหร่ล่ะครับ บ้านพักอะไรต่างๆในอำเภอสองพี่น้องทุกที่เต็มหมดครับเพราะว่าผู้คนหลั่งไหลมา เอาง่ายๆไม่ใช่เฉพาะคนในประเทศไทยนะครับชาวต่างชาติก็มีนะครับอันนี้อันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยแล้วก็ผมเชื่อได้เลยว่าชาวสองพี่น้องแล้วก็ จังหวัดใกล้เคียงมีความ happy นะครับเพราะว่าทุกคนได้ประโยชน์จากงานนี้ครับมีธรรมยาตราทุกครั้งผมต้องมาเพราะว่าผมภูมิใจที่ผมมีหลวงปู่คนทั้งโลกรู้จักหลวงปู่และหลวงปู่เป็นคนบ้านผมและ ท่านคิดว่าผมจะภูมิใจไหมล่ะครับ ทุกสิ่งสวยงามที่เกิดขึ้นในวันนี้ผมเชื่อว่าเป็นบารมีของหลวงปู่ทั้งสิ้นที่ดลบันดาลให้เหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นมาเดี๋ยวท่านชมภาพได้เลยนะครับจากทางโดรนหรือจาก มุมถ่ายรูปต่างๆมีความสวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่งนี่คือบารมีของหลวงปู่ครับผมในนามตัวแทนของคนตำบลต้นตาลในนามตัวแทนของคนอำเภอสองพี่น้องในนามตัวแทนของคนจังหวัดสุพรรณบุรีขอกราบขอบคุณทีมงานธรรมยาตราเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้จัดกิจกรรมดีๆนะครับที่ชาวบ้านผมทั้งด้านเศรษฐกิจดี ที่ทุกคนได้มาร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้กราบขอบคุณทีมงานเป็นอย่างสูงครับ
เป็นโชคดีของพี่น้องประชาชนที่อยู่ชาวอำเภอสองพี่น้องซึ่งเป็นบ้านเกิดของพระมงคลเทพมุนีนะครับซึ่งหลวงปู่ท่านได้มีความเมตตานะครับนี่ที่วัดสองพี่น้องแห่งนี้ด้วยแล้วก็อีกประการหนึ่งชาวสองพี่น้องก็มีความยินดีต้อนรับพี่น้องประชาชนที่มาจากหลายจังหวัดนะครับมีความภาคภูมิใจในส่วนนี้กับผมส่วนหนึ่งที่มาร่วมทุกปีก็มีความยินดีตลอดไปนะครับไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะประทับใจในการจุดประทีปโคมไฟในส่วนนี้นะครับถือว่าเป็นอานิสงส์แห่งบุญกุศลที่เราเกิดมาได้พบกับพระศาสนาในสิ่งที่ดีเป็นคุณงามความดีให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วม จุดประทีปโคมไฟในวันนี้ด้วยนะครับภาพในวันนี้ถือว่าเป็นภาพที่ทรงจำไว้ในชีวิตหนึ่งที่มีมาร่วมกันอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นคุณงามความดีที่จะนำไปสู่ความร่มเย็นเป็นสุขนะครับทำให้มีความเจริญก้าวหน้าในศาสนาแล้วก็เป็นคุณงามความดีที่เราอยู่ในร่มโพพระศาสนาในวันนี้